วันอาทิตย์ก็หาเฮ็ดแนวกินนะครับแต่ละอาทิตย์แต่ว่าสองอาทิตย์บางหันนี่บ่เลยไปตกปลา ก็เศร้าไปแล้วนะครับเศร้าไปแล้วบัดนี้ ก็จะอยู่บ้านคือเก่าหาแนวจวดหาแนวแซ่บมาสู่กินนะครับ ส่วนหลายก็สิเป็นต้มก๋วยจั๊บอุบลตำบักหุ่งนะครับผมตำบักหุ่งซั่วข้าวปุ้นนะครับ
ปิ้งปลา
หางหมูกรอบหน้ากากหมูกรอบนะครับช่องบ่าวเล็ก มีแต่แนวแซ่บๆเลยครับวันอาทิตย์ ได้เลยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณสติกเกอร์สวยๆเด้อครับจากทุกท่านนะครับ พี่อาเคียงแล้วก็ พี่พีรพัฒน์นะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผม อย่าลืมกดไลค์ฝากเคาะหน้าจอรัวๆเลยนะครับผู้ใดกดไลค์บ่เป็นนะครับ สำหรับไลฟ์สดในช่องแดงช่อง YouTube นะครับผมผู้ใดกดไลค์บ่เป็นกะเคาะหน้าจอรัวๆได้เลยนะครับ เคาะหน้าจอรัวๆก็สิเป็นการ กดไลค์ให้เจ้าของช่องนะครับกดไลค์ให้เจ้าของช่อง กดไลค์ให้ไลฟ์สดนะครับผม เคาะหน้าจอรัวๆฝากเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับ พี่กินบ่หลายดอก พูดหน่อยๆนึง ได้เลยครับผมบ่เลยจัดให้นะครับพูดหน่อยๆนึง พี่สาวก็ คนผอมคนหุ่นดีนะครับพี่ศศิภาหุ่นกำลังดีหุ่นสวยนะครับ ผมเห็นที่แรกผมนึกว่าประมาณ สามสิบกว่านึกว่าเป็น นึกว่าไล่เลี่ยกันนะครับผมพี่ยังสวยยังสาวอยู่นะครับ พี่ศศิภา ผมนึกว่าไล่เลี่ยกันกับผมนะครับ รักษาแบบรักษาหุ่นรักษาสุขภาพดีแฮงนะครับ ผมมีแต่กินเอากินเอานะครับ <laughs> กินเอากินเอาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นทุกมื้อ มีแต่น้ำหนักขึ้นบ่มีลงเลยว่าสิออกกำลังกายเผาผลาญแล้ว ผู้บ่าวเล็กวันสงกรานต์หยุดหรือเปล่าหยุดนะครับผมพี่อาเคียงบ่าวเล็กกลับบ้านนะครับ กลับอุบล กลับวันที่สิบเอ็ดตอนแรกนะครับผมไปฮอดบ้านก็สิบสอง บ่าวเล็กหยุดหกมื้อนะครับสงกรานต์หยุดหกมื้อ บ่าวเล็กหยุดหกมื้อก็กลับไปหาลูกชายนะครับอยู่บ้านลูกชายหล่าลูกชายคนหน่อยนะครับ เอื่อยลอยๆแล้ว <laughs> พี่ศศิภายังสวยอยู่เลยนะครับผมยังสวยบ่าวเล็ก ดื่มหลายบ่จักหนาไปเบิดแล้ว สวัสดีทุกท่านนะคะจากพี่สาวคนสวยพี่ศศิภานะครับ ก็ฝากช่องพี่ศศิภาด้วยเด้อครับผมพี่ศศิภา ก็เฮ็ดช่องคือกันนะครับ
ปางเอ้ย
เข้าห้องน้ำบ่ เรื่องมาบ่ ไส้กรอกคือหน้าแซ่บแท้ พี่จิตรที่มาสวัสดีครับผมมาแซ่บๆกับบ่าวเล็กเด้อครับพี่จิตรที่มา ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวเล็กพาแซ่บนะครับถ้าเฮ็ดช่องนะครับ ฝากไปคอมเมนต์คลิปล่าสุดบ่าวเล็กไว้ในเด้อครับผม ฝากไปคอมเมนต์คลิปล่าสุดนะครับบ่าวเล็กจะไปส่งกำลังใจคืนนะครับ บ่าวเล็กสิตามตามคอมเมนต์นะครับตามคอมเมนต์ ผู้ใดมาคอมเมนต์ไว้นะครับบ่าวเล็กจะไปเยี่ยมบ้านไปส่งกำลังใจทุกท่านนะครับผม เพราะว่าถ้าเฮามา เม่นกันในไลฟ์สดนะครับเวลาลงแล้วมันจะหาบ่เห็นนะครับ มันจะหาบ่เห็นแต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ผู้ใดเฮ็ดช่องนะครับก็เม่นอยู่ในนี่คุยนัวหัวม่วนได้นะครับแล้วก็ ไปเม่นอยู่ในคลิปนะครับขอคลิปล่าสุดนะครับมันจะหาง่ายนะครับผม ขอบคุณน้องชายครับผม มาแซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อครับพี่สาว คุยนัวหัวม่วนจวดคือเก่านะครับช่องบ่าวเล็ก ผู้ใดเฮ็ดช่องก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมนะครับ ส่งกำลังใจให้กันนะครับไปคอมเมนต์ไว้นะครับผมบ่าวเล็กจะกลับไปหาทุกบ้านนะครับ เพราะว่าอยู่ในนี่เวลาเขาลงแล้วมันก็หายากนะครับหาบ่เห็นนะครับ นอกจากว่าสิจำได้นะครับ บางเทื่อก็ความจำบ่ค่อยดีนะครับมันก็หลงๆลืมๆกันทุกคนนะครับ เพราะว่าก็มีหลายคนนะครับที่เขาจะลงไลฟ์ สองสาม ชั่วโมง ก็ลืมแล้วนะ